สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ RoofBox นะคะ กล่องอเนกประสงค์นะคะสำหรับ Toyota Wish นะคะ คันนี้นะคะติดกล่องอเนกประสงค์ RoofBox นะคะ ขนาดความยาวของตัวกล่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร นะคะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สามสิบสาม เซนติเมตร นะคะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ สะดวกสบายใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ ก็คือสามารถเปิดกล่องนะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้วยระบบโชคอัพและมีกุญแจล็อกทั้งสองฝั่งนะคะ คันนี้นะคะทางเราเลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำให้นะคะ คานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ และมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ หนาแข็งแรงขาจับตรงรุ่นแนบเนียนไปกับตัวรถเลยเห็นไหมคะ ทางเราได้ทำยางด้านล่างคานให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนคานให้ด้วยนะคะ ปิดชิ้นงานให้อย่างสวยสดงดงามเลยเห็นไหมคะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมโดยรวมรอบๆนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ กันแดดกันฝนได้นะคะ บรรทุกสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ใส่สัมภาระได้ค่อนข้างมากเลยนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ติดออกมาแล้วสมส่วนสวยกับตัวรถมากเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ติดตั้งเองง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ ส่งด่วนถึงที่เลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ติดตั้งง่ายมากๆนะคะอ่ะให้ชมด้านข้างอีกหนึ่งรอบนะคะ นะคะ สวยงามมาก และที่สำคัญใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ มีระบบกุญแจล็อกทั้งสองฝั่งนะคะ สวยงามค่ะ เรามีรองรับสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ